ความหวังในการปกติการเอ่ออยู่ในน้ำประมาณเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ความหวังในส่วนของการที่จะ
อย่าอย่าเพิ่งบอกความหวังเลยผมว่าอย่างที่ผมพี่บอกอะว่าเราแค่ ถ้าเจอก็ขอให้อยู่ใน การปลอดภัยนะครับ นะครับไป
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของขั้นตอนกรณีการเป็นข่าวร้ายอะค่ะ บางทีญาติสับสนมีรายชื่อเปิดเผยออกไปชื่อตรงหน้าไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอจะมี center หรือมีเจ้าหน้าที่หน่วยไหนที่พอให้คำอธิบายกับญาติได้บ้างไหมคะ
มีครับตอนนี้ได้จัดได้หมดแล้วนะครับอย่าง ที่นี่เองนะครับเราเป็นศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือส่วนหน้า นะครับแล้วก็จะมีกำลังหน่วยต้นสังกัดของกำลังพลนะครับก็คือกองยุทธการ นะครับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินแล้วก็หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งก็จะมีเจ้าหน้าที่มาวันนี้ก็เริ่มเซตทั้งหมด มันมันข่าวทั้งหมดหรือทางผู้ปกครองหรือทางครอบครัวนะครับก็จะติดต่อมาที่นี่
อืม
ได้โดยตรงนะครับ
ค่ะ
เพราะเวลาสื่อออกไปผมเข้าใจได้ว่าหรือหรือทุกคนหวังดีที่อยากจะได้ข้อมูลก็อยากจะติดต่อให้ได้เร็วเพื่อจะได้รับทราบนะครับแต่บางทีมันอาจจะสับสนแล้วก็ก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปได้นะครับ ก็ให้ติดต่อมาที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ซึ่งจริงๆแล้วลงในไลน์ของกองทัพเรือไปแล้วเดี๋ยวที่นี่ก็จะติดไว้ให้ก็ขอให้น้องๆนะครับช่วยเป็นเป็น center ละกันนะครับจะช่วยกระจายข่าวไปทั้งหมดว่าในการติดต่อสื่อสารแต่จริงๆแล้วเนี่ยการประสบภัยครั้งนี้มันก็อยู่ในกรอบจำกัดก็เป็นกำลังพลของเรือกองทัพเรือเป็นหลักนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันมี channel อยู่แล้วแต่ด้วยความกังวลกระวายใจหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะ
ค่ะ
อาจจะสับสนไปเท่านั้นแหละครับครับ
ใน ยี่สิบสาม รายที่กำลังค้นหาเนี่ยค่ะ มีในส่วนของเจ้าหน้าที่กองทัพเนี่ยติดต่อกลับไปหาผู้ปกครองหรือญาติครบทุกคนไหมคะ
ตอนนี้เดี๋ยว
เพราะเพราะมีบางรายที่เขามาเองโดยที่ไม่รู้ชะตากรรมว่าลูกเขาอยู่ตรงไหนอะค่ะ มันมีมีเกิดกรณีอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับคือคือ ตอนนี้ทุกหน่วย พยายามติดต่อหมดอยู่แล้วครับแต่ไม่แน่ใจว่าติดต่อได้หมดแล้วหรือยังเนื่องจากว่าพอเกิดแล้วเนี่ย จังหวะที่การติดต่อสื่อสารในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ในเรื่องของคอนแทคเองจริงๆแล้วเนี่ยกับกำลังพลต้นสังกัดเนี่ยปกติเนี่ยก็จะมีกับ กับข้าราชการแต่อาจจะไม่ได้มีกับทางบ้านผู้ปกครอง
ได้นะ
นะครับเพราะเขาก็จะเวลาโทรศัพท์ก็จะคุยกันเองนะครับในข้อมูลตรงจุดนี้เราก็ต้องหาซึ่งตอนนี้ทั้งหมดได้พยายามอยู่แล้วครับแล้วก็โดยเฉพาะกองยุทธการที่มันจะมีศูนย์อยู่ที่สัตหีบนะครับแต่ตอนนี้ก็จะส่งคนมาที่นี่ด้วยเดี๋ยวข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงนะความก้าวหน้าก็ขอบคุณมากเลยนะครับในประเด็นนี้เราจะได้ให้ครบถ้วนแล้วเดี๋ยวถ้าครบถ้วนแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะแจ้งให้น้องๆทราบ
มีรายงานว่ามีการส่งกำลังเสริมเข้ามาทั้งเรือทั้งกำลังพล อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ก็ใช่ครับก็คือเนี่ยเราขอรับการสนับสนุนจากทัพเรือภาคที่สองนะครับ ที่จะมีเรือหลวงนราธิวาสมานะครับที่จะมาเขาอยู่ในพื้นที่แล้วก็อีกสองลำนะครับเป็นเรือ F ครับก็คือเป็นเรือตรวจการชายฝั่ง หนึ่งลำนะครับแล้วก็เป็นเรือ ตรวจการใกล้ฝั่งอีกหนึ่งลำก็จะวิ่งจากทางสมุยขึ้นมาที่ชุมพรนะครับในการที่จะค้นหาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็จะเข้าสมทบกับเมื่อกี้ที่ที่แจ้งไปในเรื่องของใกล้ฝั่ง นะครับนะครับ
ท่านครับถามนิดนึงครับส่วนกรณีกำลังพลที่อยู่ที่มูลนิธิครับท่านครับตอนนี้มีการตรวจเอกลักษณ์คนเสร็จแล้วตอนนี้เราจะเก็บไว้ที่นั่นก่อนหรือว่าเราจะให้ญาติกลับไปบำเพ็ญกุศลหรือว่าเราจะ
ตอน ขอบคุณมากครับก็ในประเด็นนี้ก็คือเราจะพยายามให้รักษาสภาพให้สมบูรณ์ที่สุด ในขั้นตกลงใจเนี่ยเดี๋ยวรอทาง ศูนย์บริการกองทัพเรือนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องคุยกับญาติซึ่งอันนี้เรามีมีส่วนที่เกี่ยวข้องมาคือทางกองทัพเรือก็ได้ส่งส่วนที่เกี่ยวข้องมาทั้งหมดนะครับก็คือกรมกำลังพลทหารเรือในร่างในเรื่องของสิทธิกำลังพลทั้งหมด ที่จะได้แล้วก็บำเหน็จที่จะได้รับทั้งหมดแล้วก็เรื่องนี้ก็ในส่วนของ นายกรัฐมนตรีเองนะครับ ก็ได้ ก็ได้กำชับมาในเรื่องการที่ต้องดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สามารถทดแทนได้แต่ก็พยายามที่จะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นข่าวดีนี่ก็เป็นข่าวดีในข่าวร้ายนะครับก็ได้มีพระบรมมหากรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับในการที่รับคนไข้ทั้งหมดไว้ในเป็นคนไข้ส่วนพระองค์นะครับหรือแม้กระทั่งผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับท่านก็จะรับไว้ในการที่จะดูแลด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับ
พอมีรายงานไหมคะว่าเอ่อทิศทางลมหรือกระแสลมเนี่ยอาจจะพัด ร่างได้ไปได้ไกลถึงไหนค่ะเพราะว่ามีรายงานว่ามีเจอแถวแถวอำเภอไชยาอย่างเงี้ยค่ะมีความเป็นไปได้ไกลถึงขนาดนั้นไหมคะท่านคะ
จริงๆก็ไม่อยากจะจะตอบว่ามันฟันธงไปเลยแต่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะไม่น่าจะเป็นไปได้เท่าไหร่แต่อันนี้กำลังตรวจสอบทั้งหมดนะครับ
อืม
อันนี้มีความคิดพี่เองนะครับในการแต่เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมแต่ที่บอกว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำทั้งหมดอ่ะคือขอบล่างสุดเนี่ยเราพยายามไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ที่คิดว่าเข้าไปได้แล้วก็นอกเหนือไปอีกหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ให้มัน
ค่ะ ค่ะ
cover ทั้งหมดนะครับในส่วนใต้ที่จะไล่ขึ้นมาทางด้านเหนือ ถึงใช้กำลังทัพเรือภาคที่สองนะครับในส่วนใต้ซึ่งก็อยู่จังหวัดสุราษฎร์ก็จะเหมือนกับหน้ากระดานขึ้นมาถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไล่ไล่ขึ้นมาใช่
จนถึงวันนี้มีความชัดเจนหรือยังคะว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำมันเข้าเรือได้จนเรือจมในท้ายที่สุดเนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้อยู่ตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาแล้วนะครับบุคคลที่จะตอบได้ดีที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยคือผู้ว่าการเรือ แล้วก็ต้องถามก็ต้องต้องยอมรับว่าโชคดีมากๆนะครับซึ่งจะเป็นคนที่จะเป็นคีย์แมนที่จะต้องชี้แจงทั้งหมดซึ่งอันนี้ผมตอบไม่ได้ว่ามันมันเป็นยังไงแต่ลักษณะของการเข้าน้ำเข้าเรือก็เป็นไปตามที่ชี้แจงนะครับ นะครับ
ท่านอยากฝากบอกอะไรในส่วนของขอความช่วยเหลือหรือตอนนี้อยากให้ชาวประมงหรือตรงไหนทางเรือค่ะช่วยอะไรบ้าง
ตอนนี้ในส่วนการช่วยเหลือในภาคต่างๆที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าณขณะนี้นะครับไอ้เรื่องการที่ไปเปิดประเด็นใหม่ๆเนี่ยจริงๆพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ตอนนี้ เราควรจะโฟกัส โฟกัสไปที่ในการช่วยเหลือทั้งหมดสื่อทั้งหมดพี่น้อง น้องๆทั้งหมดเนี่ยครับเราควรจะมาระดมว่าเอ๊ะเราจะทำไงหรือมีข่าวตรงไหนที่จะช่วยทำให้การช่วยเหลือเนี่ย มันประสบความสำเร็จ เร็วขึ้นหรือง่ายขึ้นนะครับส่วนในประเด็นใหม่ๆในการที่จะไปเจาะสอบถามกับข้าราชการเนี่ย นะครับก็มีปัญหานะครับแต่ว่าการการที่ข้าราชการตอบเนี่ย ในมุมที่เขาเจอเนี่ยผมมั่นใจว่ามันเป็นประสบมันเป็นเรื่องจริงในเรื่องว่าเขาโดนอะไรมาแต่บางครั้งในการที่ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเข้าไปเติมแล้วก็ดีเนี่ยเราก็ยิ่งไปไลน์หรือไปส่งแล้วมันก็จะคลาดเคลื่อน พี่บอกแล้วถ้าประเด็นไหน ถามพี่ได้ถ้าพี่ตอบไม่ได้พี่ก็จะ ไปถึงผู้จัดการทหารเรือนะครับในประเด็นแต่ทุกประเด็นที่ตอบได้สามารถจะตอบได้เลยพี่ตอบหมด อะไรที่อยู่ในมือพี่เนี่ยพี่ให้หมดนะครับเพื่อพวกเราจะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัยทั้งหมดนะครับ
ได้สอบถามทางผู้การเรือหลวงสุโขทัยเบื้องต้นไหมคะว่าก่อนที่จะออกเรือนะคะมีการตรวจสอบประตูฝากั้นน้ำรอบๆเรือไหมว่า
ว่าอันนี้มันเป็น procedure มันเป็นขั้นตอนทั้งหมดอยู่แล้วในการปฏิบัติของเรือนะครับเรือลำหนึ่งเมื่อจะออกราชการทั้งหมดหนึ่งจะต้องทำอะไรสองทำอะไรสามทำอะไรสี่อันเนี้ยทุกคนที่เป็นผู้การเรือหรือประจำเรือเขาจะมีหน้าที่ต่างๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันทั้งหมดเพราะอันนี้จริงๆแล้วมันมันเป็นขั้นตอนอยู่แล้วในตรงนั้นเหมือนอากาศยานเนี่ยซึ่งเราจะมี checklist ต่างๆว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าทำอะไรเช่นเดียวกันฉันใดฉันนั้นเรือก็เช่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ
ถ้าประตูฝากั้นน้ำตรงนั้นเนี่ยมันปิดทั้งหมดสมบูรณ์เป็นไปได้ไหม
มันไม่ไม่ พอเราถามประเด็นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไหลเรื่อยแล้วก็พี่จะตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ความหมายคือเดี๋ยวตอบไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าพี่ตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นผู้การเรือแล้วถ้าตอนที่พี่เป็นผู้การเรือแล้วเรือพี่เนี่ยพี่จะตอบให้หมดเลย อันนี้พี่บอกเลยว่ารอนิดนึงที่ผู้การเรือท่านว่าแล้วพี่พี่ก็ว่าไปการรอเนี่ยไม่ใช่รอว่าเราจะไปแต่งเติมเสริมเพื่อจะไปแก้ตัวทั้งหมดนะครับถ้าเราไม่ได้ข้อเท็จจริงนะครับการที่เรือประสบอุบัติเหตุก็ต้องยอมรับว่ามัน error แน่ๆแต่จะ error ด้วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ในข้อมูลทั้งหมดที่พี่ได้รับในฐานะที่พี่เป็นผู้จัดการทัพเรือภาคที่หนึ่งในการที่เราเอาเรือออกมาลาดตระเวนนะครับ ศักดิ์และสิทธิ์ในการที่จะเรือทั้งหมดอยู่ที่ผู้การเรือในการที่จะตอบหรือว่าจะรู้เหตุการณ์จริงๆไม่งั้นพี่ก็เหมือนกับพี่ตอบไปก็คือมโนสิ่งที่พี่ได้รับจริงๆแล้วนี่ก็คือว่าเมื่อคลื่นลมแรงเรือต้องการอะไรผู้การเรือขอมาพี่ก็จะอนุญาตไปตามหน้างานทั้งนั้นต้องการช่วยเหลืออะไรพี่ก็จะอนุญาตไปตามนั้นๆถ้านอกเหนือจากพี่พี่ก็จะขอไปที่ศูนย์บริการกองทัพเรือนะครับครับ
ท่านครับโดยปกติแล้วทักษะเอ่อกำลังพลเนี่ยครับทักษะเบื้องต้นในการว่ายน้ำเนี่ยควรจะต้องว่ายน้ำเป็นไหมครับถ้าในกรณีต้องต้องขึ้นเรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นหมดนะครับยกเว้นพลทหารเนี่ยซึ่งแต่ว่าเราก็ฝึก นะครับในการที่จะต้องช่วยตัวเองกลางทะเลพวกนี้มีฝึกโดยเฉพาะหน่วยที่จะรับเป็นผู้ ถ่ายทอดการฝึกทั้งหมดก็คือ กองการฝึกกองเรือยุทธการนะครับแม้กระทั่งหน่วยงานหน่วยงานอื่นๆนะครับที่มีเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็จะมาขอรับการหนุนในการฝึกที่กองการฝึกกองยุทธการเพราะทุกอย่างเนี่ยเรามี มีแบบฝึกซึ่งแบบฝึกนี้เราก็ได้มาจากประสบการณ์ในอดีตขึ้นมาอยู่แล้วแล้วก็มาถ่ายทอดทั้งหมดแล้วก็ทำซ้ำไปครับ
ทหารที่ขึ้นเรือมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจากสกร ฝอหรือว่านาวิกโยธินที่เหมือนเป็นกำลังเสริมเนี่ยผ่านการฝึกว่ายน้ำมาก่อน
ก็อันนี้ที่บอกไปแล้วว่าการฝึกทั้งหมดที่ผ่านมาของนายทหารเนี่ยพวกทหารที่เข้ามาเป็นทหารกองประจำการเนี่ย หน่วยแรกที่จะต้องฝึกกับเขาก็คือในเรื่องในหน่วยของก็คือศูนย์การฝึก ศูนย์ฝึกทหารใหม่ นะครับพวกนี้ก็จะมีหลักสูตรทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ฝึกเสร็จแล้วถึงก็จะส่งไปให้หน่วยต่างๆนะครับในการปฏิบัติงาน
เรียนถามกรอบระยะเวลาการค้นหาของทหารเรือหลังจากที่มีการวางแผนเรื่องอะไรบ้าง
แผนก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราจะต้องเจอถึงร่างสุดท้ายนะครับถ้าสมมุติว่าในในกรณีที่เลวร้ายสุดว่า เสียชีวิตนะครับ เราก็ยังดำเนินต่อไปส่วนแผนนั้นยังต่อ แต่ณขณะนี้เราก็จะใช้ทุกอย่างที่มีในมือเพื่อจะเจอให้ได้เร็วที่สุดนะครับให้ครบถ้วนมากที่สุดให้ครบถ้วนให้ครบทุกคนนะครับครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อย่างที่บอกครับว่าทุกคนคือครอบครัวโดยเฉพาะ ครอบครัวทหารเรือนะครับ
ท่านท่านครับนิดนึงครับมีข้อมูลรายงานว่าเรือลำเนี้ยมีเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายชำรุดและมีใบแจ้งซ่อมเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยเรือที่เข้ามาปฏิบัติราชการทั้งหมดเนี่ยกับทัพเรือภาคหนึ่งในส่วนของทัพเรือภาคที่หนึ่งเอาสักนิดหนึ่งแล้วกันอาจจะนอกเรื่องว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมเป็นผู้บัญชาการเนี่ยมีหน้าที่ที่จะ นำเรือไปใช้ นะครับมันเรือที่จะมาเข้าราชการทั้งหมดเนี่ย หมายความว่ามันจะต้องพร้อมทั้งหมดนะครับในการแก้ไขปัญหาทั้งหมดเนี่ยก็จะไปอยู่ที่หน่วยต้นสังกัด ก็เดี๋ยวไปพาดพิงอยู่ได้ยาวซึ่งจริงๆโดยปกติเนี่ยเป็นความพร้อมทั้งหมดแล้วถ้าเป็นการแก้ไขถ้าไม่ได้เนี่ยก็จะไม่มีการออกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่บอกว่าณขณะนี้ที่เรือสุโขทัยออกเนี่ยมันคือพร้อม
แสดงว่ามีใบแจ้งซ่อมแต่ว่าเรือสามารถ
ส่วน อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวพี่พี่พี่ไม่ได้ชัดเจนเดี๋ยวพี่จะตอบไม่ได้แต่เรือที่มาเข้าราชการทัพเรือภาคที่หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะมีความพร้อมในก่อน ถ้าจะออกทะเลมันต้องมีความพร้อมซึ่งทางเรือเนี่ยจะเป็นคนรายงานขึ้นมาเพราะฉะนั้น
แล้ววันค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งสุดท้ายสรุปพวกเนี้ยประเด็นรายละเอียดพวกเนี้ยคือผู้ว่าการเรือ นะครับซึ่งตอนนี้ก็คือโชคดีนะครับว่าผู้การเรือเนี่ยได้ปลอดภัยซึ่งสามารถที่จะมาไขปัญหาทั้งหมดได้แต่ขณะนี้เราไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากนะครับครับ